สวัสดีครับ วันนี้นะครับมอนโรขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรมอนโร วันนี้เรามีอะไรพิเศษและเรามีอะไรมาแนะนำแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเจอสินค้าไฮไลท์ขอแนะนำโช้คอัพมอนโรและจะมีอะไรใหม่ ตามมาเลยครับ ตามมา ที่โชว์อยู่นี่นะครับที่เห็นอยู่คือโช้คอัพมอนโรโช้คปรับระดับอัปเกรดของเรา ผมอยู่กับตัวโช้คอัพมอนโรรุ่น MR Tech 2 ของตัว OE Spectrum นะครับที่เป็นเทคโนโลยีพิเศษ เฉพาะสำหรับรถยุโรป ไม่ว่าจะเป็น BMW Mercedes-Benz Volvo หรือ Audi นะครับตัวนี้โช้คอัพสามารถตอบโจทย์รถยุโรปได้เลยด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี MR Tech 2 ที่มีสปริงหรือขดลวดอยู่ในโช้คอัพปรับระดับในการขับขี่ของคุณให้รู้สึกความนุ่มสบายอันดับที่ 2 เรามาดูตัวนี้กัน เป็นรุ่น OE Spectrum เหมือนกัน แต่เรามีตัว Impact Control Valve หรือ ICV Valve ที่อยู่เป็นชุดวาล์วด้านล่าง เพื่อตอบสนองในการขับขี่เวลาคุณเจอเนินทำให้รถของคุณยังทรงตัวได้ดี แม้เจอผิวขรุขระหรือถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือการเข้าโค้งกระทันหัน ICV Valve ทำได้และทำให้รถคุณปลอดภัยครับอีกตัวหนึ่งตัวที่พิเศษมากนะครับ คือ Monroe รุ่น Reflex Go สโลแกนที่ว่าช้างมาทับยังรับไหว เพราะว่าถ้าดูจากรูปลักษณ์นี้นะครับ ในความสวยงามของตัวกระบอกสีทองสวยสง่ามากนะครับ และกระบอกที่ใหญ่ถึง 50.8 มิลลิเมตรรวมถึงแกนโช้คที่ใหญ่ถึง 18 มิลลิเมตรนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าโช้คตัวนี้สามารถตอบรับการใช้งานที่แบบอึดทนและหนักได้นะครับ รวมถึงคนที่มีบรรทุกบ้างนะครับ โช้ครุ่น Reflex Go ของตัวมอนโรสามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยครับผมนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้คืออาณาจักรของมอนโร
OE Spectrum ผมมีโช้ครุ่นใหม่ด้วยนะ
เรามีอะไรใหม่
Honda BRV Honda CRV Gen 4 และ Gen 5 Toyota CHR Toyota Sienta Nissan Urvan E25 และ E26 Nissan Navara NP 300 Mitsubishi Xpander
แล้วรุ่นสุดท้ายรุ่นอะไรนะ
รวมถึง Suzuki Swift ด้วย Reflex Go ของผมก็มีครับ
โอ้โห ไม่ยอมน้อยหน้า Reflex Go ก็มีรุ่นใหม่เหรอ มีรุ่นอะไรอ่ะ
รุ่นใหม่ Nissan Navara NP 300 เช่นกัน
สุดยอดมากกดไลค์ให้เลยจริงๆ ทั้ง2รุ่น แล้วก็มาถึงสินค้าพิเศษไฮไลท์ของเราคือโช้คอัพไฟฟ้า ที่มอนโรเป็นนวัตกรรมใหม่เข้ามาเลย หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นขั้นตอนการผลิตโช้คอัพไฟฟ้ามอนโรที่นี่เดี๋ยวจะพาไปชมแบบ Exclusive ถึงขั้นตอนการผลิตโช้คไฟฟ้าเป็นยังไง ตามผมมาเลยครับ และนี่คือโช้คไฟฟ้าที่มาจากโรงงานที่เราดูกันเมื่อกี้แบบสดๆร้อนๆเลยอุ้ย ร้อนจริงมากนะครับ สวยงามมากแล้วก็โช้คไฟฟ้าแตกต่างจากโช้คมาตรฐานยังไง หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ คือจริงๆแล้วโช้คไฟฟ้าจะมี ECU ควบคุมอยู่ มันสามารถปรับได้เองตามการขับขี่ของคนที่ขับรถเลย แค่กดปุ่มที่ตรงพวงมาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตหรือแบบ comfort สบายๆ โช้คไฟฟ้ามอนโรปรับได้ และโช้คไฟฟ้า W207 ตัวนี้เป็นแท้ติดรถด้วยนะครับ สุดยอดมากสวยงามและเลอค่าคุณสมบัติเทคโนโลยีเพียบนะครับผมก็ตัวนี้คือโช้คไฟฟ้าสินค้าไฮไลท์ของเรานั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับถ้าใครอยากรู้ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ monroe.thailand ของเรา และ อยากจะฝากถึงการเปลี่ยนโช้คในครั้งต่อไป ถ้าคุณอยากมีประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ และความปลอดภัยสูงสุด อย่าลืมโช้คมอนโรโช้คปรับระดับอัปเกรดของเราครับ